ปาธรรมกาถาอันมีในจาทางกาอันนี้มาวาลาจาเตภะตังกาเหสิจู จังนิสุปาเสวานังมะคาเตวะสเมง อาทิวะเตเอหินาติคามะพันเตสุอาทิวะเตดุกลายักอยู่ในไม้มะคาเตวะกะไม้นิโคน แม่นต้านจังเจอว่ามาคาเตวะราชาส่วนพญาเจ้าเมืองปาราณสีใจกูมาเอาเข้าอันดีอันงามและอดอันอบอันหอม ด้วยจีนและป่าแก่ต้านและเอหิต้านจุงมาเตอต้านออกมาแล้วต้านจุงกินเข้าอันนี้เตอตังสุตวายักโขน ส่วนยังผู้นั้นได้ยินคำแห่งโพธิสัตว์เจ้าก็คะเนงว่ากูจักพังยังใจผู้นี้แล้วกันว่าใจผู้นี้ตกกำกูกูจักกินใจผู้นี้ อันเข้ามาไปในล่มไม้อันนี้เตอว่าอันก็กล่าวว่าเอหิมานาโวโพเลนะสิกขามาตายังตายิปานีนังตัญจานามา ว่าสินจารุเพนะโคอาวิสัญจะมานาวะดูกลาใจหนุ่มตั้นจุงเอาเข้าบัวละมวล ด้วยเกแกงเพชรอันนาเฮแก่กูตั้นจุงมานาส่วนกำมา ในเพเตดูกาลามานาวะสิ่งและภาการก็ต้านและเขาก็จังเป็นของกินแห่งโกจาและตาโตแต่นั้นปรมาโพธิสัตว์เจ้ากล่าวว่า อามาเกนานุกายาคุลทาลาจานิสติสิขะนะหังหาสันจิจานาลามานะสจิโนยโค ดูกาลายักต้านก็จังละยังพญาอาวุธและจำเลินอันมากโดยเหตุอันมันจะและยักกาวามานาวะดูกาลามานาวะส่วนสัตว์ตัวใดแลง เข้ามาในล่มไม้อันนี้ก็เตียนยอมเป็นอาหารแก่กูจะแลต้านเข้ามาย่ำแผ่นดินกู กูก่อนจังกินต้านจะแลโพธิสัตว์เจ้ากล่าวว่ากูบ่ย่ำแผ่นดินมึงและกูมาย่ำเกิดมากูได้ว่าอันแลยังโขนอง ส่วนยังโพนานกล่าวว่ากูจะกินมึงสิ่งเดียวแลปรมาโพธิสันเจ้ากล่าวว่าจะกินกูเหตุดังเลอนั่นจายังกล่าวว่ามึงหากมาสู่ล่มไม้แห่งกู กูจังกินจีนมึงจาแลปะโตโพธิสันโตปะลัมมาโพธิสันเจ้ากะว่ากูบ่ยืนล่มไม้แห่งเมืองนา กูหากอยู่ในล่มสัตว์กูได้และเหตุดังอันจังกินกูได้ง่ายนั้นจะจำเนียนแต่นี้ไปไปนางคนต่างหลายจังมีมรณะสัญญาในต้านว่ายักษ์ผู้นั้นกินยังใจผู้มีพญาเสียแล้วและก็บดนำมายังเข้าแก่ต้านจาและในกาลนั้นต้านก็บ่ได้กินยังอาหารต้านก่อนจังตุกจาและกาลังเหมือนดังต้นไม้ อันมีกิ่งการหักเหวตายอันนั้นแลลันตัญญาโคตาวาติจะเพตังสุวจินังอสุปเสจะนังตันลัสสะสาธุเปตัง พิขันจเตอาหาริโยนะโลอิทาตุลุภาโลโหติญาติมานิสามัญญาคดุกลายัง นี่จางพันตะเขาอันเตี้ยงแห่งต้านอันเป็นผานิชอันดีงามประกอบโดยรสอันหวานอันลำลัทธามา ลัทธมานังอันมีพายาหากเอามาเฮอและได้เลี้ยวและในวันนี้กูก็นำมา นางนี่จาพันตะแก่ต้านก็เป็นเขาอันดีอันงามอันดูผานิชอันประกอบไปโดยรสอันตมะอันหวานอันมากนักเขาอันนี้ ต้านหาได้แล้วก็จุงนำมาแก่ต้านเหมือนนี้จุวันวันและขานีเตมายิเมื่อต้านและมากินเขาดังอันคนผู้ใด จากนำเขาแก่ต้านนั้นเป็นอันยากยิ่งนักในโลกนี้บางว่าต้านรับเอาเขานี่แล้วพีเวลาพีว่าต้านกินยังโกม ผู้มาส่งเขาดังอันกันว่าต้านกินกูแล้วคนผู้อื่นจังมาส่งเขาแก่ต้านก็เป็นอันยากนักในโลกนี้แล และเหตุใดว่าอันจาแต่และคนผู้อื่นชื่อว่าจังมีพโยจนะหันมาปูนปานดังกูอันนี้ก็บอกมีในเมืองปาราณสีและกันว่าต้านกินกูแล้วคนตั้งหลายจักขเนงวานอยากกินยังเจ้าสุตโนมานาวะแล้วแล ยังผู้นั้นก็จังละอายแก่ผู้กาละผู้อื่นไปก็หากรู้ว่าจะกินคนตั้งหลายแต่และว่าอันตานก็บ่ได้กินคน ผู้จังมาส่งเข้าแก่ตนจะแลเมื่อดังอันจำเนียนแต่นี้ไปไปนาโภชนะอาหารแห่งตานก็จะเป็นอันตุลภะได้ยากนักแล ภาการหนึ่งตานก็บดได้กินเพื่อเอายังพญาเจ้าแห่งตูตั้งลายและกาสาตานบดได้กินยังพญาเจ้าแห่งตูตั้งลาย เหตุใดอันจาเหตุพญาเจ้าแห่งตูคายืนไปนอกใต้ต้นไม้แห่งตานต้านยังเข้าพาณิตามานะอันพี่แล ได้ส่งข้าคนและเมื่อบอกแก่พญาเจ้าและจังเฮือ ใจยังเข้าอามาส่งต้านแก่ต้านจาและหิโดยมีแต่ข้าก็บอกฮือเพื่อกินยังตนแห่งโกหิโดยมีแต่แรง กูก็บ่ยืนอยู่ที่อันเป็นของแห่งตานกูหากยืนอยู่เหนือเกิบแห่งกูได้พาการนึ่งกูก็บ่ยืนในร่มไม้แห่งตาน กูหากอยู่ใต้สัตว์กูได้และพี่มึงจังมาลบโดยอันนาพาลูอันหึกงาดาบหอกดาบกับโดยกูดังอันกูก็จักตัดงานยัง ถ้ามึงด้วยสลีกันใจดามแก้วอันนาเป็นบังเป็นต้นไปในวันนี้กูก่อนจักตกแต่งหางดาเพื่ออาการอันลับอันนั้น ก็จึงมีมาและมหาสันโตปิส่วนพระมหาสันเจ้า ก็จึงมาและมหาสันโตปิส่วนพระมหาสันเจ้าได้ยินว่าบอกโกดนามากำลับยังผู้นั้น ด้วยพระการดังนี้ยังโคโยตาลูปะมะนาววะเตติติส่วนอันวายักผู้นั้นแขวนโกนหมายว่านาลาใจหนุ่มผู้นี้ กล่าวคำมีสภาวะอันชอบอันควรแต่และว่าอันมันก็มีใจใสถามก็กล่าวว่ามาเมสุตันโนอัตโถอัฏฐาสาภาสินาวมายาตาตา สมยุนาโตโสติปัสสาหิมาลาลังสุตันโนมานาวะดุกะลาใจหนุ่มผู้เจวาสุตันโน เจ้าเก่ากำโดยพังกันสันใดอาโถปัญโยจานาวุฒิจำเลินแก่ข้าสิ่งเดียวเจ้าก็ได้กล่าวโดยพังกันดังอันเจ้าผู้นั้น อันข้าหากอนุญาตดีก็จงเมื่อหันยังแม่แห่งตนโดยสวดสาดีเต กาสัญจาปติจานากันจาเทวานามวะโสติปัสสะตุเมวันตวตัญจาปัสสาหิมาตะลังมานาวะดุกลามานาวะใจหนุ่มเจ้าจงเอา ยังสาลีกันใจและสัตว์และใต้เขาและจุงเมืองสิ่งเดียวเตอมาตาแม่แห่งเจ้าหันยังเจ้าอันเมื่อด้วยสวัสดี แด่เตือน พระการหนึ่งเจ้าก็ยังหันแม่แห่งเจ้าเตือนยักโขสุตวาโพธิสันโตส่วนปลัมมาโพธิสันเจ้า ได้ยินยังกำยังก็มีใจอาภิลมจมชื่นยินดีด้วยอาการแห่งกูและบัวละมวลและยังกูก็ได้สอนแล้วและเข้าของอันมากกูก็หักได้แล้ว ส่วนราชการแห่งพญาเจ้ากูก็ได้การตามแล้วและยินดีสันนี้และเจ้าก็การตามอนุโมทนาแก่ยังก็กล่าวว่าโอสันตกถา อันสุดอันซอยว่าเอวัญญาคาสุขิโตวติ สังหะสัมเปหิญาติภิสนันจเมอาธิกันตะลัญโยวจนัง กาตังยังคาดุกาลายังวัดนังอันว่าเข้าของอันได้ถึงแล้วพญาเจ้าก็ปงอาญาแล้ว เฮือข้ามาส่งเข้าแก่ต้านว่าอันนากรรมพญาเจ้านั้นข้าได้การตามปฏิบัติตามและมีด้วยภาการสันใดสุโขโหมิท่านจงมี ความสุขกรรมโดยเผ่าปันวงศาตั้งหลายด้วยภาการดังอันเตอปลัมบาโพธิสันเจ้ากล่าวโดยภาการดังนี้แล้ว อันจังเจียนจ่าซึ่งยังผู้นั้นว่าดูกะลาสหายเจ้าได้การตำยังกุศลกรรมการอันเป็นไปในกาลเมื่อก่อนจึงได้เกิดมาเป็นอย่างผู้หึกหยาบกา และแข่งสาหดมีจีนและเลือดแห่งคนต่างหลายผู้อื่นเป็นของกินจำเนียนแต่กาละนี้ไปไปหน้า เจ้าอย่าได้การตำยังกรรมอันเป็นบาปเป็นตนว่าฆ่าสัตว์และปรมาโพธิสันเจ้ากล่าวอานิสงส์ อันรักษาศีลและกล่าวยังโทษอันรักษาศีลก็ได้ตั้งยักษ์ผู้นั้นไว้ ในศีลห้าแล้ว ก็กล่าวว่าดูกาลาเจ้าสหายเจ้าจังมีพโยจนะอันใดอันอยู่ในป่าที่นี้นั่นจะเอหิเจ้ากัว จุงมาเตอข้าจังนำเมื่ออยู่ในประตูเวียงแล้วจังการตำพญาอันได้ของกิน อันพาเนตรและอุตมะแก่เจ้าจาและว่าอันเจ้าก็ออกมาจากป่าแล้วก็เฮือยักษ์ผู้นั้น ถือยังสิ่งตั้งหลายเป็นต้นวานสาลีกันใจดำแก้วไปสู่เมืองปาราณสีมนุษย์สาคนตั้งหลาย ก็บอกกล่าวแก่พญาปาราณสีว่ามานาวะผู้ชื่อว่าสุตโนเอายักษ์มาแล้วแล ลาจากอามาสาปาลิโวโตและพญาปาราณสี อันมีอามาตหากแวดล้อมเป็นปาลิวานก็สาเด็จออกไปตอนไปรับโพธิสัตว์เจ้าเฮยักษ์อันนั้นอยู่ประตูเวียงแล้ว ก็การตำยังกรรมอันใดยังเข้าอันปานิตอุตมะเป็นตนแก่ยังผู้นั้นแล้วจึงสาเด็จเข้าสู่เวียง คนตั้งหลายก็ตีกองเป่าในเวียงตั้งมวลก็เฮิมผสมจุ่มมานุ่มมายังคนเป็นอันมากมาแล้ว ก็สำแดงยังคนแห่งปรมาโพธิสัตว์เจ้าและเฮยังที่เป็นเสนาบดี แก่ปรมาโพธิสัตว์เจ้าแล้วส่วนพญาปาราณสีก็ตั้งอยู่ในโอวาทคำสอน แห่งปรมาโพธิสัตว์เจ้ากล่าวว่าปุกละตั้งหลายหมายมีอันฮือตานเป็นตนแล้วกันว่าเมียนอายุจุติจากเมืองคน ก็ได้เอาตนเมื่อเกิดในห้องฟ้าเลิศตุสีดาสวรรค์กาเทวโลกก็มีวันนั้นแล สัทธาเอมังธรรมเตสนังอาหาเลตวสัญจาปันตาเสตวจัตถกังสมุทาเนสิสัมปัญโย พระพุทธเจ้าตนเป็นครูแก่คนและเทวดาทั้งหลายพระก็นำเอามายังธรรมเทศนาอันนั้นแล้วพระพุทธเจ้าสำแดง ยังสัจธรรมสี่ประการมีทุกขสัจจะเป็นต้นพระก็จุ่มนุ่มจันทากะและส่วนอันเจ้าภิกขุตนอันเลี้ยงดู ยังพ่อและแม่นั่นก็ตั้งอยู่ในโสตาปฏิภาลาเป็นโสดาบันในที่เลี้ยวแห่งสัจธรรมเทศนา แห่งพระพุทธเจ้าตาตาเยอังกุลิมาโลอาโหสิลาจาอานันโตมานะโวปานังอาหะเมวายโค ยักษ์ผู้ชื่อว่ามาคาเตวราชกาละนั้นคือหากมาได้อังกุลิมานในกาละบันนี้แล พญาปาราณสีในกาละนั้นคือหากมาได้อานันตะในกาละบันนี้แลปานะโดยวิเศษแต่และมานวา จายหนุ่มผู้เจวาสุตานโนอันสั่งสอนยังยักษ์และพญาปาราณสี ฮือตานในวันนั้นอาหังละสัมมาสัมพุทโธคือหากมาได้ตนกูพันตาทากตา ตนตลอดรู้ใหญ่ยะธรรมสี่ประการด้วยตนโดยดีในกาลบันนี้และสุตานโนจาทะกังจาเตยัง สุตานโนจาทะกะผูกทวนสามในสุตากวักสันตนิบาตก็บังคมสมเร็จเสด็จ